save save หน่อยก็ดี
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
อ่า
สองตัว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 ตัวนึง
จะเอ๋
ตัวเดียวยิงเลยล้าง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  เออเอ้า
โอ้ ข้าตายว่ะ
บอกแล้วบอกแล้วว่าหลัง
ฆ่าไม่ไหวหรอก
ขอลูกซองมั่ง
ตัวประกบขนาดนั้น
ขอลูกซองมั่งมาตอนนี้
เฮ้ย ลูกซองกับ อาร์ พี จี เลยอะ
Open sesame!
ลูกซองอัด
Take no prisoners!
เก็บเสียง เนี่ยอันนี้คือเก็บเสียงสุดๆแล้ว
They are across the water! I have reload!
ขอสักดอก ไม่ตาย ขอสักดอกไม่ตายเหมือนกัน
Grenade out!
อู้ ตอนเดียวแตก
Here!
แต่ต้องการระยะ
Reloading!
กระสุนเติมตรงไหนอะข้างในนี่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เจออะ
อืม อยู่ข้างๆเจอมันขึ้นแจ้งเตือนอยู่เนี่ย เฮ้ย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  โอ้โหแรงแรงแรง
ค่อยเล่นดิ
ค่อยๆแล้วแต่มันไม่ทันเว้ย
I,
มันแรง มากมันที่จะวิ่งเข้า
I am reloading! Interesting. I am healing.
อืม ค่อยเล่นดิ ค่อยเล่นค่อยเล่น
It opens!
แรง
อ่า
ไม่ไม่รู้ตัวไหนชอบยิงแบบยิงต่อตลอด
More bullets!
หามุมยิงแล้ว
นี่แหละมุมเนี้ยเลยเนี่ย
Hey, watch it! Behind those cranes!
มันก็ safe safe อย่าไปวิ่งเล่นมาก
ฆ่าตัวรอดได้
แต่กูจะชุบไม่ได้
Reloading!
ค่อยเดิน ค่อยๆเดินเกมเพื่อน ไม่ต้องรีบ
I have reload!
ทำเพื่ออะไร
Reloading!
สองนี่เองตอดกูเนี่ยสองนี่เอง
ใช่ลูกซองมันยิงไกลมากเลย
มาแล้วใครมาต่อดวะ เหมือนสไนแต่ก็ไม่ใช่ไง
เดียมาป่ะ
Quick and painless. Perfect! Reloading!
ประตูเปิดช้าจังครับ
Shit. It was his time.
ประตูเปิดจะออกนะครับ
Reloading!
ค่อยๆค่อยๆเก็บไว้เก็บไว้
Reloading.
เข้าไม่ตายหรอกนะ เรือใหญ่
Quick and clean.
อ๋อเรือเรา
Good kill. Perfect. Reloading!
หัวแตก ประตูเปิดช้ามาก
Reloading!
เก่าแน่ๆ
ไม่ใช่ประตูมันคืออะไรอะสลิงอะ
ประตูน้ำอ่ะ เขื่อนปะ ไม่ใช้คำว่าเขื่อนไม่ได้
ใช่ใช่เคลื่อน
ใช่เหรอ
เพื่อน cover คาที
Right in the head. Reloading!
ไอ ซี ยู ไอ ซี ยู ไง หลังๆผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันดึกแล้วผมก็อัดกัน
<laughs>
They're coming around those crates!
พอประมาณ โอ้ยประตูแค่นี้มันน่าจะเอาเรือออกแล้วนะ
A good shot!
sniper อันนี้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  sniper ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตรงไหน
Sniper, remain low!
หลังหลังหลัง หลัง หลังหลังหลัง อย่าปะทะ
เฮ้ย
I have reload!
อย่า
I must let this heal.
อย่าปะทะอย่าปะทะ อย่าเข้าปะทะเลยแหละ เราเรามาไกลเพื่อนอย่ามาอย่ามาอย่ามา
Boy!
I got hit!
ห้ามตายห้ามตาย เก็บไปตัวเก็บไปตัวที่เดินได้ก่อน
Reloading!
เอ้า
อืมหมา
<laughs> บอกให้เก็บไอ้ตัวที่เดินได้ก่อน
ยิงหมดแล้ว
ยังเหลือตัวนึง
ไม่เห็นนะ
แอบข้างกล่องแอบแอบข้างถัง จากเปลี่ยนเซตอะ ไม่ไหวแล้ว อยากเล่น เอ เค
อะไร
Gates opening!
แรง
แมวหน้าเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
ยอมดีด ใช่ประตูก็เปิดใหม่หมดเลย
โอ้พระเจ้า
งั้นเอางี้เราเราเราแยกกัน อยู่ฝั่งนั้นไปเดี๋ยวกูอยู่ฝั่งนี้
I have reload!
ไม่มีทางขึ้นเปล่าวะเนี่ย
Here!
ไม่ไม่ใช่ความคิดที่ฉลาด
Put the dogs down!
เอ้าไปไหนแล้วใครจะอยู่ข้างไอ้เขา
Reloading!
เมื่อกี้มีสไนป์เฉยแหละ เออไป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 ที่เดิมเจอกันที่เดิม
เอ้าเขาตกน้ำ
เอาเฮ้ยตรงนี้ไม่ขึ้นได้เหรอ จะเอาหรือ
Reloading! More ammunition! Excellent shot.
มีหิววะ
ไม่มี
I have reload!
อุ้ย
อย่าตายเฮ้ย
Give them hell!
เซตหน่อยก็ดี
I am reloading!
ศัตรูเยอะเนาะเรา
I have reload!
ฮะ
ศัตรูเยอะเนาะเรา
นิดหน่อยเอง
ไม่นิดแล้วมั้ง เอ้ยรอดูฝั่งนู้นด้วยเป็นอะไรมา
Reloading!
เราไม่รู้ด้วยว่าแม่งมาตอนไหน
Target spotted.
อืมไม่ตาย
หิวก่อนนะ
แปดสิบ
I found one. I am reloading. By the cranes.
ตูเปิดกระสุนละสไนมาแน่นอนไอคิวอยู่อยู่คนเดียวมาก่อนสไนมาแล้วสไนมาแล้วสไนมา
Sniper! Find cover.
อุ้ยสไนแตกสไนแตกสไนแตก
แตกนะแตกนะ
Reloading!
แตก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 มีไหมมีอีกไหม
Show no mercy.
ตัวที่อยู่บนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโทรศัพท์โทรศัพท์ซื้อเอาแขน หักแขนหักสไนด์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 เกือบเกือบ
There is a sniper.
โอ้หมาเอาค่ะ
โอ้โอ้ย
ค่อยเล่น
ไม่เห็นสไนด์เมื่อกี้มันมีตัวเดียว
เปลี่ยนรีโหลดเอาเลยเปลี่ยนเปล่า
เออ
Open sesame.
เปลี่ยนไม่ได้ไม่ไม่ได้เอากูไม่ได้เซต เอ เค มาดิ
There is ammunition here.
เอา โอ้แม่เอ้ย
จัดการแล้วกูนั่นนั่นนั่นตายแล้วนะ
Reloading. Perfect.
สกปรกจัด
Wait, I must repair. I am reloading.
สองอีกแล้วเหรอ
That is the plan. Reloading. A good shot. Grenade out!